I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ @MeloTopUp อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV ID โหดตัวเยอะ skin แน่น นี่เลยครับเพจ King RoV Store เพจรับซื้อขาย ID เกมออนไลน์ราคาถูกเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ช่องเรารับประกันได้เลย มี ID เกม RoV ให้เลือกมากมาย ราคาถูกเริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่เยน่ากันนะครับทุกคนเยน่าเนี่ยหลายๆคนเนี่ยขอเข้ามาเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับ เกมนี้ก็ได้ดูสมใจแล้วนะครับผมแล้วเป็นเกมตึงมากๆเกมนานมากๆเลยนะครับ ประมาณกว่าจะจบเนี่ย30 กว่านาทีได้เลยนะครับ โคตรนานนะครับผมเล่นกันจนแบตหมดเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมรูนพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับสำหรับเซตไอเทมเนี่ยชิ้นตัดเลือดเนี่ยถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวดูดเลือดไม่มีตัว sustain เยอะๆเนี่ยเราออกเป็นเฟรทูธได้เลยนะครับแต่เกมนี้ฝั่งตรงข้ามมีตัวดูดเลือดนะครับผมก็เลยออกดาบตัดเลือดเพื่อจะมาสู้กับเขาได้ง่ายขึ้นเนาะส่วนพลังแฝงเนี่ยก็ยังคงเป็น Curse of Death เหมือนเดิมนะครับส่วนรูนเนี่ยก็เป็นเจาะเกาะร้อยนะครับตรงกลางเป็น Assassinate นะครับผมเน้นคอมโบแรงๆไปเลยนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำในทางการเล่นเยน่าออฟเลนนะครับสำหรับเกมนี้เราก็กดมากับน้องบอสนะครับผมจากช่องหมีน้อยโซอีซี่นะครับเป็นช่องที่สอนเล่น roam สารพัด roam เลยนะครับผมใครสนใจคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกโรมมิ่งเนี่ยก็ไปติดตามน้องเขาได้นะครับผมลงคลิปก็บ่อยนะครับผมโอเคก่อนอื่นเนี่ยการยืนเลนของเยน่านะครับก็ผมจะอัพเป็น skill 2มาก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะเคลียร์ creep ได้เร็วกว่านะครับผมแต่เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าโอเคเราอัพ2เลยแล้วกันนะครับ จริงๆอ่ะผมกะจะรอดูนะครับ ถ้าเกิดไอรีเขาเดินมาเนี่ยผมอาจจะอัพ1แล้วก็ตัดเลือดเขาก่อนเลยนะครับ แต่ว่าเราอัพ2เลยก็ดีนะครับผมแล้วเดี๋ยว ถ้าผมตีนกเนี่ยจะโดนดาวกระจายลาดปะแต่ผมจะรีบตีนะอาจจะทันนะครับผม เรียบ ไม่ทันนะครับ <laughs> เกมนี้น้องบอสก็เล่นเป็นอเลเตอร์โรมิงนะครับผมก็มาดูกันว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ สำหรับตัวอเลเตอร์โรมิงนี่ถ้าเล่นคู่กับ mage แบบ damage แรงๆนี่ก็เล่นได้นะครับที่คิกซี่ อย่างนาตาย่าเกมนี้ก็เล่นได้นะครับผม ก็จับแล้วก็ burst ล่วงไปเลยนะครับ ก็จะทำให้แบบนาตาย่านี่ยังไงก็ skill โดน 100% เนาะ โอเคเราพยายามหลบดาวกระจายเขานิดนึงนะครับเราเคลียร์เสร็จเราเดินเลยนะครับเยน่าเนี่ยมันเป็นตัวที่เคลียร์เร็วอยู่แล้วนะครับเลนเนี่ยมันแทบจะไม่ต้องสู้ในเลนแต่ว่ามันไปเก่งจุดเด่นของมันเนี่ยคือการดักพุ่มเกม gank นะครับผมในช่วงต้นเกมก่อน5นาทีเนี่ยพยายามเดินเยอะๆเลยนะครับไม่ต้องห่วงว่าป้อมจะแตกหรือไม่แตกนะครับผมเดินช่วยเพื่อนก่อนนะครับ เราเคลียร์กลางเสร็จ เราน่าจะเคลียร์ได้ก่อนนะครับโอเค เราเคลียร์ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเดินไปเติมล่างนะครับ ทอนน่าจะไป warp ในพุ่มนะครับผมคิดว่านะ เจอไหม เจอนะครับ เรียบร้อย ได้อีกปะเรียบร้อยครับผมโอ้โหเดินมาทีได้2ตัวเลยนะครับโคตรคุ้ม อ้าวผลักไปดิครับผมปักปักโบ๊ะเบ๊ะนี่เกือบ triple kill นะครับ กลับก่อนนะครับผมโอ้โหเราได้ buff ฟ้ามาด้วยนะ skill เราแบบรัวจัดนะครับผมถ้าได้ buff ฟ้ามานี่คือจะ combo คล่องมาก เฮ้ยแต่เหมือนเพื่อนเราจับนะครับ ทันไหม ผมน่าจะทันนะผมมี flicker นะ เรียบร้อยไม่ต้อง flick ไป ตัวนี้อีกปักปักเรียบร้อยครับผม โอ้โห8นาทีไม่ใช่2นาทีทีมเราฆ่าไป8นะครับผมฆ่าไป4ส่วนร่วมไป2นะครับผมถือว่าเยอะนะสำหรับเยน่าในช่วงต้นเกมเนี่ยคือมาทำสกอร์ได้ขนาดนี้แล้วเล่น offlane เนี่ยผมคิดว่า เยอะนะครับผม เนี่ยเล่นเยน่าพยายามทำให้ได้แบบนี้นะครับผม ฟาร์มไม่ใช่ดิเคลียร์เลนเร็วนะครับโดนดาวกระจายช่างหัวนะครับผมไม่สนใจผมจะเคลียร์เลน ไป เคลียร์เสร็จแล้วก็เลิกนะครับแยกย้าย ตีให้เขาอีกป่ะเนี่ยเรียบร้อยผมน่าจะตีให้เขาอีกเหมือนเดิมนะครับ ไอริ combo ได้ไหม ลองโอ้โหข้า ulti นะถ้า ulti นี่ก็คือต้องซึมไป เรากดเพื่อจะให้เขาฟันเราเบานะครับ ยอมโดนไปนะครับผม เดี๋ยวเราเคลียร์เสร็จแล้วเราเดินนะ ไม่ต้องสู้นะครับในเลนเสียเวลานะครับอย่าไปสู้กับไอริจริงๆตัวมันสู้ไอริได้นะครับแต่ว่าต้องรีบ combo ให้เร็วอย่าให้ไอริมันได้เปิด ulti อะ ต้องเร็วมากอะ เราเคลียร์เราเดินดีกว่านะครับโอ้โหเกมเรานี่ค่อนข้างที่จะ เดือดจัดนะฝั่งเราค่า11แล้วอะ4นาทีค่า11อะ เดือดจัดเลยนะ กลับเลนนะครับ ดักสักหน่อยก็ได้นะ ท่านแน่ ไอตัวนี้ รู้มากกับจัดนะครับเขาค่อยๆขยิบขยิบด้วยนะเขารู้ผมดักนะครับผม โอเค มันก็นะไม่มีใครมาให้ฆ่าง่ายๆหรอกนะครับผม โอเคเขาก็ต้องรู้นะครับว่า เยน่ามันเป็นตัวเล่นยังไงนะเขาก็เล่น offlane นะ เขาก็ต้องระวังอยู่แล้วนะครับผมเยน่ามันเป็นตัวดักอยู่แล้วเนาะ เดินกลับบนนะครับ จังหวะนี้คือ ไม่มี fight นะครับก็วิ่งเคลียร์เลนไปเลยนะครับเคลียร์บนเคลียร์ล่างนะครับผมเคลียร์ เลนของเราแล้วก็ไปเคลียร์กลางนะครับประมาณนั้นเลย ในป่าเราเนี่ยอาจจะมีคนนะครับผมเพราะว่าเขาเดินโถมขึ้นมาบนเยอะนะครับอย่างนี้คือล่างเขาเละนะถ้าเกิดเดินบนอย่างเงี้ย เราเดินอ้อมหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าเขาหายหมดเลยเนาะ ผมจะไม่เดินลัดน้ำนะต่อให้เราเป็นเยน่าพิวก็จริงนะครับแต่เดินลัดน้ำนี่ก็ตายได้เหมือนกันนะ ถ้าเจอไอรีกับ ดาซี่นะครับ ช่วยเพื่อนเคลียร์กลางไปนะครับผม จังหวะนัวนะครับผมแล้วเราก็สลับเลนเลยถือโอกาสสลับเลนไปเลยนะครับเพราะว่า เลนล่างเขาแตกแล้วเนาะ ผมไม่ได้มันอีกแล้วว่ะไอรีตัวเนี้ย เสียดายเขาพุ่งไปแล้วด้วยนะ ดักไม่น่าทันแล้วนะครับผม เคลียร์ wave เลย เรียบร้อยเจอกัน ดาซี่นะ กับทอนนะครับ เฮ้ยเขาเป็นไรอะหลุดเหรอโดนนะ เตะปะปะเรียบร้อยครับผม combo เดียวร่วงนะเยน่าเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับมัน combo ชุดเดียวตายแทบจะทุกตัวนะครับผมคือ fighter ก็ไม่รอดนะโดน combo เยน่าเข้าไปนะครับ มันเป็นตัวที่ combo แรงนะไอทอนตัวนี้น่าจะโดนผมนะถ้าทรงเนี้ย ทรงแบบอยากได้ป้อมอะ อยากได้ป้อมแล้วโดนผมขี่ไปด้วยดิเรียบร้อยครับผม เดินฆ่าเป็นว่าเล่นเลยนะผมอะ เกมนี้นี่ผมเกิดจัดเลยนะผมบอกเลย กดไปแบบ6ตัวแล้วอะ มาของโคตรเร็วอะ ดาบตัดเลือดมานะต่อไปเลยเกาะน้ำแข็ง ไม่สนใจซิปแล้วกัน อ้าวเขาผนิตไปแล้วนะ เรียบร้อยครับผมนิ่มๆกดผนิตเหรอ กดผนิตก็โดนไปนะ ทีมผมนี่ป่าเป็นลูกเลยนะแทบจะไม่ค่อยจะเห็นนะครับผมป่าลูกเนี่ยจริง ไม่รู้ว่าจะแบบทีมเรานี่คือ late game ไปนี่พึ่งแค่ไฮยาเตะตัวเดียวเลยนะ ถ้าไฮยาเตะคือเล่นไม่ได้คือจบนะครับหรือถ้าเราจบเกมเร็วไม่ได้ก็คือจบเหมือนกันนะครับผม พยายามจบเกมให้ได้นะครับเพราะว่าตัวเรามัน late game มันอ่อนมากนะครับ มีแค่ไฮยาเตะตัวเดียวแต่ฝั่งเขาน่ะมีทั้งทอนทั้งไอรินะครับผม เล่า late game ก็เก่งนะครับ เคลียร์ creep สูงเลย มีคนซ้อนเราอยู่นะครับผม ไม่สนใจเตะไปดิ ไปครับผมถอย มันเป็นการฟันนะมันไม่ได้เตะแต่มันเหมือนเป็นการลำอะไรวะ <laughs> ผมไม่ได้เรียกเตะนะครับ <laughs> น่าจะกันได้อยู่นะ เดี๋ยวเรา skill หนึ่งกันไป ปั้ง ได้นะครับ มีคนเดินมาทางซ้ายนะครับซึ่งก็เล่านั่นเองนะครับผมมี flicker นะ เรียบร้อยไป เรียบร้อยครับผม เจอ combo เราไว้นี่คือไม่รอดนะเยน่าต้นเกมมันโหดจัด ยี่ถ้ามี flicker นะทอนล่วงนะครับผมบอกเลยนะ ผมชาร์จไปกินแล้วก็ flick อัดทอนนะครับแล้วก็แปลงร่างนะครับแล้วก็ลำ combo ล่วง จะดักคนหน่อยนะ เอ้ากด sprint ไปแล้วนะสวยน้อง จัดไปชุดหนึ่งดีครับ เพื่อนเราโดนจับนะโอเคกดล้าง รอแบบใจเย็นๆนะครับแต่เขาน่าจะเห็นผมแล้วนะตอนผมเดินเข้ามาถ้าเกิดเขาไม่เห็นนี่ก็ถือว่า เอาตายไปไหนไม่รู้นะ <laughs> คอมโบนาตาย่ากับอเลเตอร์นี่ก็ถือว่าเอาเรื่องจัดเลยนะ นาตาย่าฆ่าไป5นะครับผม508เลยนะ ซึ่งเยอะจัดดูดิจับเป็นตายจับเป็นตายอ่ะ ก็คือแบบ จับได้คือแบบตายแน่ๆเพราะว่า damage ทีมเราแบบทุกตัวนะครับ มี damage ทุกตัวนะ เดี๋ยวเราน่าจะต้องเก็บ dark แล้วก็ขึ้นบ้านนะครับ ทรงนี้นะเดี๋ยวเรา วิ่งไปรับบนหน่อยแล้วกัน เราตี creep อยู่นะโอ้ไม่ตีนะ เอ้ยอะไรเนี่ยลั่นแข็งเฉย ยุ่งแล้วแต่ได้นะ ไป โป๊ะเรียบร้อย โอ้โหคอมโบเดียวล่วง โคตรจะแรง ไม่ได้โปรนะ <laughs> ของนำเฉยๆนะครับผมไม่ได้โปรนะ ไม่ได้โปรแบบเจาะเกาะ500อะไรพวกนี้นะไม่นะครับผมของนำเฉยๆนะครับเห็นว่าคอมโบแรงแต่หาผมโปรอีก <laughs> ดัก creep สูงเลยนะเพราะว่าเขาตาย2นะครับ กะเอาป้อมบนแน่ ไอ้นี้เดินมากันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่สนใจคอมโบไปแล้วก็ออกนะครับผมซื้อแล้วก็ปาดาวกระจาย แตกไป ชาร์จแบบชาร์จรับ damage นะครับผมเขาอยู่ไหนเนี่ยอยู่ในพุ่มเนี่ยนี่ไง เราเอาดาซี่นะ โหตอนแรกจะเอาทอนดาซี่แล้วกัน ปักปักปัก ฟิกอัด เรียบร้อยครับผมอย่านะถอยครับผม บวกตรงนี้ไม่ค่อยสวยนะ เว็บล่างไม่มีคนทำนะผมต้องไปทำนะครับเพราะว่ารู้กำลังดันบนอยู่นะครับผมถ้าเกิดเราดันล่างเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นการดึงความสนใจนะครับเพื่อแบบแบ่งคนมากันล่างด้วยอะไรเงี้ย เขาจะได้ไม่ต้องไปกระจุกกันอยู่ทางเดียวนะครับ แต่ตรงกลางเพื่อนเราก็เล่นสวยนะแบบดึงฝั่งตรงข้ามเขาไว้ได้อะ ซึ่งผมน่าจะต้องไปปิดตรงกลางก่อนนะครับเพื่อแบบถ้าฆ่าสองคนนี้ได้ โอ้โหซิปมันตายอยู่แล้ววะผมก็นึกว่าไฮยาเตะจะไล่ไม่ตายนะ ทันไหมทันอยู่นะโอ้โหยังไม่ตีเหรอ ตามสุด ผลักเข้าไป เตะ ชาร์จตึมชาร์จ ตึม เอาป่ะลาซี่โอเคต้องถอยนะครับผม ด้วยพลังเงินนะครับเราเลยแบบยังไหวอยู่นะครับตอนนี้ แต่เราก็ได้มา2ทางแล้วนะน่าจะจบไม่ยากนะครับผมถ้าเกิดแบบ ดันคลิปดีๆขึ้นดีๆนะครับผมจะดักค่ายลีนะ เขาน่าจะเดินซอยเนี่ย โอ้โหเขาเช็คด้วยนะ ถ้าเช็คก็จบไปดิครับ <laughs> ถ้าเช็คก็ดักไม่ได้ดิ เราต้องพยายามดันคีปสู้นะครับผมตอนนี้ ดันล่างเสร็จเดินไปเติมเพื่อนนะครับแล้วก็ดูนะครับว่าเราจะเล่นไหนแต่ตรงนี้เรา ไปปิดบนนะครับ ซิปมันกำลังเดินมารับเออร์เล่าอยู่นะ ได้ไหมเนี่ยได้อยู่นะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโป๊ะเรียบร้อย ชัดดาวไป มันมีทอนอ่ะ โอ้ผมน่าจะฟิกเล่นไปเลยว่ะช็อตเนี้ย โอ้โหไม่ได้ใครเลยดิอย่างเงี้ยเรียบร้อยโดนดึงด้วย เสียดายอ่ะทุกคนช็อตนี้ถ้าเกิดฟิกจบเกมได้นะ ผมว่าถ้าเกิดทอนตายอ่ะ โอ้ไม่ไหวว่ะทุกคน ไม่น่าได้นะ ทอนมันยังอยู่อ่ะเนี่ยมันโอ้โหไฮยาเตะโดนเฉย อย่างงี้แย่ละ คือไฮยาเตะมันไม่ควรตายนะครับผม ถ้า carry ตายก็คือจบนะขึ้นบ้านไม่ได้นะ ก็เหมือนเป็นการยื้อเวลาไปอีกนะครับผม ดักได้ไหมตรงเนี้ย โหไม่ได้นะเผื่อดาซี่ ulti ใส่นี่คือจบเลยนะ แต่ตอนที่ดาซี่มันกด ulti เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนไปร่าง full moon นะครับแล้วก็ชาร์จได้นะแล้วเราจะไม่โดนดึงนะครับ โอ้โหทอนมันมาแล้วนะทุกคนตอนเนี้ย มันได้ shutdown ไป2ตัวแล้วอะ เดี๋ยวทำล่างทำบนคนใช่เพื่อนมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว ดักตรงนี้ไม่น่าจะได้คนปะเฮ้ยมาแล้วนะ ทอนนะ ผมก็ฟิกดิเรียบร้อยไปดิผมรอดไปเนี่ย โอเค น้องบอสล้างให้ผมนะครับ ดันเลน โอ้ตึงจัดเลยนะเกมนี้อยู่ๆก็ตึงเฉย กดเข้ามาทั้งเกมนะแต่จบบ้านไม่ได้นะด้วยพลังทอนนะทุกคนทอนมันเวอร์อะ ผมหลอยกลาง โอ้โหทอนมันเคลียร์คลิปหมดอย่างนี้แห้งดิ เรียบ ไม่น่ารอดนะ แล้วผมไม่ได้เซตเคลียร์ไว้ด้วยนะก็เรียบร้อยดิครับ <laughs> เพื่อนเราได้ God Slayer มานะซึ่งผมนี้ตอนนี้นะผมน่าจะต้องไปดันบนนะครับ แล้วเดี๋ยวดัน3ทางนะครับให้เขาแบบ กันยากๆหน่อยนะแต่จริงๆอ่ะคือมันเป็นทอนกับดาร์ซี่นะมัน2ตัวนี้มันกัน creep ง่ายอ่ะดิ ถ้าเกิด mage เป็นตัวอื่นผมว่าแบบน่าจะไหวนะ แต่ไอ้2ตัวนี้กัน creep ง่ายจัดนะทอนก็ง่ายเลยอ่ะ ยิงกระสุนฟ้ากัน creep อะไรเงี้ย เขาขึ้นมาจะมาเอาผมนะ ปิดโอ้โหรอบมันก็หนีได้อะ จับไม่ได้ ยากอยู่ครับผมเกมนี้นะ ดูทรงแล้วน่าจะเล่นกันยาว ขึ้นบ้านยากสุดๆนะครับหวัง God Slayer ตัวนี้นะ ถ้า God Slayer ตัวนี้ทำ barrack กลางแตกได้ ก็ได้ mega creep นะครับ แต่ถ้าเกิดได้ไหลก็อาจจะได้จบบ้านนะ เฮ้ยไอทอนว่ะอุ้ยลุกยิงแรงมาก ทอนก็เกิดแตกนะแต่แบบมันมีซิปรอรับอะดิ ไม่ได้อยู่ดีอะ โอ้โห โอ้โห โหแรงแล้วผมยืนตรงนั้นโคตรนานตรงสตัน โอ้โหมาไม่รอดนะครับ เฮ้ย เราได้บาแลกกลางมานะแต่บ้านก็เกือบแตกนะ ไอทอนมันก็กลับไปยิงอะ น่าจะไม่ได้เลย โอ้โห เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเฮ้อ โอ้ย ยังรอดมาได้นะครับผม เติมเลือดก่อน ตอนนี้เราได้3ทางมาแล้วนะก็จะอุ่นใจขึ้นนิดนึงนะครับผมแล้วถ้าเกิดเราทำคีปอยู่ตลอดเนี่ยถ้าเกิด เขาสวนเราได้เนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะจบบ้านเราได้นะครับถ้าเกิดคีปเรามันดันสูงนะ แต่แบบช่วง late game นะเวลามันเกิดแบบ40กว่าวิ50วินะครับผมมันนานมากนะ เวลาแบบเกือบ1นาทีก็สามารถโดนเอ็นได้นะครับผม ถ้าเขาแบบเล่นซิปอมคีปอ่ะโหอันนี้คือหยาบจริงนะ แต่ยังไงเขาก็ต้องเล่นนะครับผมถ้าเกิดแบบ ตอนเนี้ยถ้าเกิดบาแหลกกลางแตกอ่ะผมว่าเราโดนซิปอมแล้วก็กิ้งเข้าบ้านใหญ่คือ GG ได้เลยนะจบเกมได้เลยนะ ไม่มีใครดันทางนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเราเคลียร์คลิปบนไปนะครับ ทอนอยู่กลาง คนอื่นอยู่กลางหมดนะครับเพราะดันบนฟรีนะช็อตนี้ ไฮเตะดันล่างนะ แต่ว่าโอ้โหเพื่อนเรายื้อไม่ได้นะครับ เขาน่าจะต้องกลับมาการทันอะ ซึ่งผมว่าผมน่าจะโดนปิด ดันคลิป ที่เผลอได้ไหม ขอที่เผลอหน่อยอ๋อ ไม่ได้นะครับ <laughs> ปิดกลางได้ปะ เฮ้ยนาซี่มันเล่นสูงนะ โอ้ปัญหาคือไอซิปนะ ยากนะครับผม ตัวเราโถมมันไม่มีตัวแท้งด้วยอ่ะ มันเลยเล่นยากด้วยนะ ซึ่งถ้าผมทำของแท้งตัวผมก็จะแบบว่า มันจะล้วงไม่ตายแล้วมันดูไม่มีประโยชน์นะครับซึ่งผมต้องทำแบบ กึ่งแท้งกึ่ง damage แบบนี้นะ ทำแท้งล้วนเลยนี่คือ ไม่น่าจะเหมาะนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดนกบนได้นะ เดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะครับผม20 นาทีผ่านไปแล้วนะ ตึงเกินไปมุ้ยเกมเนี้ยผมถามจริงเหอะจะให้ผมเล่นกี่นาที ดาวเดียวนี่มันได้ยากขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ แต่แพ้ก็แพ้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ แต่เพื่อนเราตายไป2แล้วนะ โอ้ย ยากจัดจัด น่าเล่นว่ะดาซี่อ่ะ มันอยู่คนเดียวป่ะไม่รู้ อยู่กับทอนนะ งี้เล่นไม่ได้แล้ว ถ้าอยู่กับทอนอะ เข้าไปนี่ผมโดนลุมแน่ ทอนมันไปยัง ดาซี่มันน่าจะกันคนเดียวแล้วนะ ทอนน่าจะไปตีดาก็นะ ผมน่าจะตัดสินใจเสี่ยงอะแต่มัน 50-50 นะ ถ้าเกิดเข้าไปแบบผมอาจจะฆ่าดาซี่ได้ แล้วถ้าเกิดทอนอยู่ ผมโดนยิงโดนทอนยิงตายอีกนะครับ ก็ยากอีกนะครับผม ทำเวฟคนละทางก็จบละ ก็ทำดิ อุ้ยไฮยาเตะเริ่มฉุนแล้วนะ เล่นนานแล้วนะ อุ้ยขยะเอาแล้ว <laughs> การด่าคนอื่นขยะนี่ คือยังไงอะ โอ้โหต้องถอยนะ ขยะนี่คืออะไรแบบไร้ค่าอะไรอย่างงี้เหรอ หรือว่าอะไร <laughs> ไม่มีใครไร้ค่านะ ผมว่าทีมเราก็พยายามเล่นเต็มที่นะ แต่ผมว่าไฮยาเตะ โยนเยอะอยู่นะ โอ้ยเมทเราโดนโถมไปแล้วช็อตนี้ยังไงเพื่อนๆ เพื่อนๆยังไงเนี่ยบอกเบสซิ ทำไงดี โอ้โหมา ชาร์จรอตั้ม โอ้ไม่ไหวนะเพื่อน ต้องเติมเลือด <laughs> โอ้ แต่การบ้านได้อยู่นะ คือเรามี อาเลเตอร์กับนาตาย่านะครับสองตัวนี้มันค่อนข้างกันบ้านดีนะครับ แต่แบบอยู่กันเยอะๆอย่างนั้นจะเสียวทอนยิงมาก เอามันดิ เอามันดิเพื่อน มันถึกแล้วอะทุกคน ผมเอามันไม่ตายแล้วอะอุ้ย ยุ่งละ โอ้โห ยังรอดออกมาได้นะครับ ไฮยาเตะกำลังตั้งใจดันคีปอยู่ส่วนผมไปเจอคนนะครับ อยู่นี่ปะ ไฮยาเตะกำลังดัน ผมดันบน โอเค กว่าจะดันคีปได้หมดนะ โอ้โห เจอทอน ตายเนี่ย โห ผมเอา skill ไปยัด creep ไงทุกคน คือถ้าเกิดเอา skill หนึ่งยัดทอน ทอนตายแล้วนะ จริง แล้วผมกดล็อกชิลเฉยผมจะเลื่อนดู map นะล็อกชิลเด้ง ซื้อมายังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ <laughs> โอ้ my god เพื่อน เราจะทำยังไงกันดีเกมนี้โอ้เจอเล่าอีกแล้ว ดันไหนก็ไม่ได้เลย ตอนนี้นะ คือ ผม 1-1 กับโอล่อไม่ไหวแล้ว 1-1 กับไอริไม่ไหวแล้วนะมันหมดเวลาของผมแล้วตอนเนี้ย คือผมต้องไปฆ่าทอนกับดาซี่ให้ได้2ตัวนี้เลย ส่วนไอเออร์ล่อกับไอรินี่คือผมสู้ไม่ได้แล้วนะผมคิดว่าผมน่าจะสู้ไม่ได้ละ เพราะว่ามันหมดเวลาที่ผมจะ มันหมดเวลาเก่งของผมแล้วอะผมเก่งช่วง late ต้นเกมกับกลางเกมนะ ประเด็น Dark Slayer ตัวนี้นะครับโลกิเราล่วงไปแล้ว แต่เฮ้ยเขาโถมเข้ามาลึกอยู่นะ โอ้ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงจริงๆน่าจะ flick เลยอะเมื่อกี้เนี้ย flick ได้นะดาซี่อะ ผมคิดช้าไปหน่อยว่ะทุกคนเกมมันเล่นนานเกินไปจนผมตึงหัวหมดแล้วตอนเนี้ย <laughs> คิดเลยไม่ออกเลยเมื่อกี้นี้แบบเล่นช้ามากถ้าเกิดแบบ flicker ดาซี่ได้อยู่เฮ้ย รอนะ รอตัวบางๆมาไอรีก็ได้วะ โอ้โอเค ต้องได้แล้วว่ะเพื่อนต้องได้แล้วว่ะเพื่อน โอ้โหเหลือบอสว่ะทุกคนโอ้โหเหลือบอสผมไม่ไหว ผมไม่ไหว เอากับบอสก็ไม่ไหวจริงๆนะ เฮ้ยทุกคนแต่ว่าคีปมันตีบ้านนะ ผมขัดนะ ขัดไอ้หนุ่มนี่ได้หนึ่งคน อุ้ยผมเข้าไปทำไมวะเนี่ย โอ้โดนยิงทีเราจะตาย ก็อาจจะไปคอมโบดาซี่นะครับผมเพราะว่ามันเลือดครึ่งหลอดอ่ะ ยากจัด28 นาทีผ่านไปแล้วเพื่อนพ้อง <laughs> นานเกินไปมุ้ยต้องกัน Dark นะครับผมช็อตนี้นะ น่าจะกันได้นะครับมีไฮยาเตะดูดิไหว เรื่อยๆไป ดาร์ซี่จับมาเพื่อเราล้างนะครับ ก็น่าจะปลอดภัยสำหรับ ป้อมนี้ โอ้ตายยากตายเย็นเอ้ยนั่นไงนั่นไงมันใช้สูตรอมคีบเข้ามาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม เกือบแล้วนะนี่ไงมาทำอย่างที่ผมบอกจริงๆด้วยนะ คือถ้าป้อมกลางแตกซิปมันต้องอมคีบเข้ามาเพื่อจะมาอัดแน่ๆ กันบ้านให้ได้นะเพื่อน โอ้ตีรถอย่างนานนะครับ ตีคีปนานจัดจัด ไอซิปมันอมอีกแล้วเนี่ยโอ้โหต้องมาระแวงกับไอซิปอีกโอ้ต้องมาระแวงกับทอน ที่ damage โคตรจะเวอร์ แล้วยังต้องมาระแวงกับไอซิปที่จะอม creep มาตอนไหนก็ไม่รู้นะ นี่ถ้าเราเผลอนะครับผมแล้วซิปอม creep มาพาเพื่อนมาสัก3คนบ้านระเบิดนะครับเอาทอนมาคนเดียวก็ได้ บ้านระเบิดนะครับผมพูดเลย เผลอแวบเดียวเท่านั้นแหละ มันพยายามอยู่นะ เราต้องทำ creep ไว้ว่ะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนซิปเล่นเชิงแน่นอน แต่ creep บนเนี่ยมันน่าจะไม่โดนนะเพราะว่ามันยังมีป้อมนอกอยู่นะครับ เฮ้ย เหมือนจะโอ้โหมันอมอีกแล้วมาไม่ทัน โคตรจะจบเฮ้ยไอลิงเป็นไรเนี่ย จุกจิกจังเลยนะ กลับไปดัน creep ล่างเหมือนเดิมนะ creep บนเข้านะครับเฮ้ยในป่ามีนะ ช่วยเพื่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยล้อผัก โบ๊ะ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 เรียบร้อยครับผมจะมาอมอีกแล้วเหรอซิปเบาเลยนะ จะยื้อไปไหนเนี่ยเพื่อนยอมได้แล้วหมายถึงผมเนี่ยไม่ผมไม่ยอมนะผมสู้นะครับ พวกเองอะยอมได้ละ มันไม่มีไอรีละคุ้มละจริงน้อง ยอมได้ละพวกเองอะ ผมเหนื่อยละ30 นาทีแล้วนะ แบตดูแบตด้วยแบตแดงแล้วนะครับผม ไม่รู้จะหมดตอนไหนนะแบตเนี่ยก็ <sighs> เศร้าจุย เอามันดิไอ้นาซี่เนี่ยอยู่ไหน ไม่ใบด้วยนะโอ้โหฟิกได้ด้วย ตามไปชาร์จ เรียบร้อย เอาแต่ตรงกลางก็โดนเหมือนกัน ทำไว้บนเข้า เฮ้ย มันตายโอ้ไอรีเกิดอ๋อเกิดมาทำไมเนาะเพื่อน โบไปดิ มันเกิดมาจริงๆ โอ้โหไม่รอดนะช็อตนี้เรียบร้อย เรียบ มีการอีก <laughs> เอาวะ เราเข้ามา ผมเอาสวยจับสวยเลยน้อง เหลือใคร ด้านล่างออกอุ๊ยไม่ละต้องเล่นว่ะต้องเล่นจริง ต้องเอามันจริงไอตัวนี้ยังไงไอตัวนี้ยังไงจะไปไหนล่ะ โอ้โหมัน flicker ว่ะ ผมตามนะไม่ให้มัน warp เพื่อนดันเลนเลยอยู่นี่ปะเนี่ยอยู่จริงอยู่จริงอยู่จริง ถ้าเอามันได้คือจบมันจะเหลือแค่คนเดียวนะผมหาเลย อยู่ไหนเนี่ยนี่เหรอ ใช่ ทลายคลิปไม่ต้องนะถึงเรียบร้อยเรียบร้อย เหลือทอนคนเดียวนะครับมา จะมากันยังไงไหวอ่ะเพื่อนเรามี4อ่ะไอไฮยาเตะนี่ขำเลยนะอารมณ์ดีใจนะเราอ่ะพอจะชนะ เอามันดิ flicker เลย เอามันสุดเอามันสุดเอามันสุดไม่ไหวแล้วทุกคนไปจบเกม ตีเฮ้ยโอ้โหยังมีการป้อมอีกเหรอ เฮ้ยไม่มีคนเกิดเฮ้ยผมไม่ไหว โอ้30 กว่านาทีนะครับอันนี้ใช่เล่น RoV อยู่หรือเปล่าบอกผมดีหรือ PUBG โอเค โอเคแนวทางการเล่นเยน่าเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เดินเกมแบบผมเลยนะทำอะไรก็ เอาเทคนิคที่ผมใช้เดินเกมเอาไปปรับใช้กันได้นะครับผมวิธีการเดินเกมเคลียร์เลนเดินเติมเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับ damage 13% จริงปะเนี่ย ซึ่งผมก็ดัน wave เหมือนกันนะ offlane มันก็ไม่ค่อยได้บวกคนเท่าไหร่อะ damage น่าจะไปอยู่กับพวก mage carry อะไรพวกนั้นนะครับผม โอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ